สดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่ก็ได้ข่าวมาจากเจ้าพ่อบอกว่าอำเภอเขาได้มาจัดการดูดสาหร่ายทะเลที่สูงเป็นภูเขาออกแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำปุ๋ยเพื่อการเกษตรเนาะ แล้วก็มีที่ที่เขาให้เอาสาหร่ายทะเลไปทิ้งนะคะ คือที่อยู่ใกล้ๆ ของสนามบินฮอสกิลเลอร์นะคะ สนามบินฮอสกิลเลอร์คือสนามบินแหล่งที่ 2 ในเขตเชแลนด์นะคะ คือสนามบินอันแรกคือที่เราจะบินไปต่างประเทศเนาะ ส่วนสนามบินนี้ก็คือเป็นของทหารหรือว่าเขาเช่าบินรอบเขตแถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่านั่นแหละเขาจะเอาสาหร่ายทะเลไปทิ้งตรงนั้นค่ะ FC พี่ก็เลยมาดูนะคะว่าเขามาดูดเอาไปทิ้งจริงไหม หรือว่าเพราะว่าปกตินี่มันเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ เดือนนี้เองค่ะหน้าร้อนเนาะ แล้วพี่ก็เลยจะมาดูว่าเขาดูดไปแล้ว หรือยังไม่ดูดนะคะทุกคน แต่ว่าพี่ก็จะมาหากุ้งด้วยค่ะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ตอนนี้เราหันไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็หันมาทางทะเลแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ <laughs> ไม่มีทางที่เขาจะมาดูดเอาไปค่ะทุกคน หรือว่าเขาจะมาเดือนไหนไม่รู้ แต่นี่ต้นหญ้านี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่สูงเป็นภูเขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เป็นหญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน โอ้โห แล้วก็เหม็นมากนะคะ พี่ก็ โอ้โห บ้านแถวนี้เนาะ ทุกคนเขาอยู่กันได้ยังไงเนาะ แต่เขาก็คงจะชินแล้วแหละ แต่ว่านานๆ เรามาทีนี่ โอ้โห กลิ่นยังกะไม่อยากจะพูดเลย อันนี้น้องนกเขากินอะไรกันไม่รู้ค่ะ ตรงนั้นนะคะ เราจะเดินไปใกล้น้องนกได้หรือเปล่า ทั้งน้องนกรู้ว่าจะมากินในนี่ค่ะ พวกไส้เดือนทะเลเนาะ เพราะว่าถ้ามีไอ้ตัวนี้ขึ้นมา หรือสาหร่ายเน่าเนาะ ทุกคนก็จะมีพวกอะไรนะ แมลงอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะนกพวกนี้มันกินสัตว์ดิ มันกินเนื้อดิ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะ โอ้โห ยิ่งตรงนี้ยิ่งเหม็นมากเลยค่ะ FC ไม่อยากจะพูดเลยนี่ค่ะ เห็นน้องนกไหมคะ FC พี่ว่าน้องนกต้องหากินพวกไส้เดือนที่อยู่ในไอ้ดินเนาะ แล้วก็ตรงสาหร่ายเน่านะคะ เห็นไหมน่ะ เขากองกันอยู่ตรงนั้นนะคะ FC นะ โอ้โห แต่โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย เหม็นมาก แต่ว่าไม่มีคนนั่งตรงนั้นเลยนะคะ FC ถ้าพี่จะไปหากุ้งคิดว่าจะได้ไหม นี่แหละตรงนี้แหละค่ะที่เป็นที่หากุ้งที่หมานที่สุดเลยเมื่อปีที่แล้วเนาะ แต่ปีนี้พี่ยังไม่มาเลยค่ะ เพราะว่าพี่ทนกลิ่นเหม็นในของสาหร่ายนี่ไม่ได้ค่ะทุกคน พี่ก็เลยไม่มาแถวนี้ค่ะ FC และก็เจ้าพ่อบอกว่าเขามาดูดไปแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่มาดูดตรงนี้นะคะ หรือว่าคนแถวนี้เขาชอบกลิ่นแบบนี้หรือเปล่า โอ้ย ทนไม่ได้แล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ FC ไอ้คลิปนี้พี่ก็เป็นคลิปสั้นๆ ของไอ้ภูเขาสาหร่ายทะเลภูเขาที่อยู่ตรงนี้นะคะ สรุปคือไอ้เจ้าพ่อฟังข่าวมาผิดค่ะ ไม่ใช่ที่ตรงนี้ค่ะทุกคน ไม่ใช่ที่อำเภอพี่ค่ะ อำเภอพี่ยังกองเป็นภูเขาอยู่ค่ะ แล้วก็น้องนกก็มาเต็มเลยนะคะนี่ สงสัยมากินอย่างที่พี่บอกเลย โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ เพราะว่าพี่ก็อยากจะมาหากุ้งแถวนี้เนาะ ถ้าบรรยากาศดีหรือชายหาดดีเนาะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย